ลมแรงมากเลยนะครับตอนนี้อยู่ที่บ้านคูบัวนะครับ ขบวนธรรมดาที่254นะกำลังจะเข้าจอดที่บ้านคูบัว หลังสวนธนบุรีนะครับ วันนี้ได้ฮิตาชิ4512ทำขบวนมานะ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟด้วยนะครับ วันนี้ผู้โดยสารค่อนข้างเยอะนะครับตรงกับวันเสาร์นะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเดินทาง กับขบวนที่251นะครับ ไปประจวบคีรีขันธ์นะ ราชบุรีนะครับสถานีต่อไปนะ วันนี้ก็ เข้าจอดบ้านคูบัวตามเวลาเลยนะครับ มาครับได้ขบวนรถได้เวลาขบวนรถของเรามาถึงนะ ขบวนธรรมดาที่251นะครับธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ เดี๋ยววันนี้เรานั่งกันไปสุดสายเลยนะ เอาสตอม4119นะครับทำขบวนมานะ ไปหาที่นั่งบนขบวนรถกันนะครับ โอ้ย อ๋อ ฝั่งนี้จะมีที่หรือเปล่านะฝั่งนี้ค่อนข้างล่มนะ ออกเดินทางนะครับ 15:31 ถึงปลายทางก็ 19:10 น.นะ ต่อไปก็บอตะคอนะครับ คลิปนี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายเป็นคลิปยาวนะก็เดี๋ยวจะถ่าย ให้ชมเป็นช่วงๆนะครับเป็นคลิปสั้นๆเอานะครับ หรือเสบียงหน่อยนะครับ <laughs> ข้าวโพด